สวัสดีครับ ก็ไม่ได้เจอกันทาง YouTube นานเลยทีเดียวเนาะเผอิญว่าวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ L'Oreal Paris นะครับ ตัวใหม่ที่กำลังจะวางจำหน่ายในวันที่ 1 มิถุนายนที่จะถึงนี้ เผอิญว่าเขาก็ส่งนะครับผลิตภัณฑ์ตัวที่ว่านี้มันก็คือ L'Oreal Youth Code Pre-Essence นะครับ มาให้ดูที่บ้านยังไม่ได้แกะออกมาเลย นะครับผม แต่เผอิญว่าไม่เป็นไร มันเป็นสิ่งที่เรายังไม่ได้เพิ่งใช้นะครับ คือเคยใช้ L'Oreal Youth Code มานานแล้วนะตั้งแต่ยังไม่เข้าเมืองไทยเลย ขวดแรกที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นอันนี้เป็น L'Oreal Youth Code ที่เป็นของอเมริกานะครับ ซึ่งเราดันด้นไปสั่งมา เพราะเราได้ยินกิตติศัพท์มันมานานว่ามันดังมากที่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็เรามองจากส่วนประกอบนะครับ เรารู้สึกว่า มันมีส่วนผสมนะครับ ที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ราคาแบบหลายๆพันน่ะ แล้ว ดังนั้นเราก็เลยมองว่ามันเป็นทางเลือกนะครับ ที่เราจะได้รับ ประโยชน์จากส่วนผสมเหล่านั้นนะครับในราคาที่ย่อมเยากว่ามากเลยทีเดียว ซึ่งลองใช้ดูมันก็โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อตอน ปลายปีที่ผ่านมาได้ไปกัวลาลัมเปอร์ไปที่มาเลเซียนะครับ แล้วก็ดีใจเพราะว่า เจ้า Pre-Essence ที่มันกำลังจะเข้าไทยเนี่ยมันมีวางขายในเอเชียแล้วนะครับ ก็คิดว่า อีกสักพักหนึ่งคงจะเข้าเมืองไทย แต่ก็ไม่ได้ยินข่าวสักทีแต่จนกระทั่งได้ยินข่าวนั่นนะครับ ก็แบบดีใจที่เราไม่ต้องไปซื้อแบบเมืองนอกหรือต้องฝากคนซื้ออีกแล้วนะครับ เห็นว่าราคาเปิดตัวครับของเจ้า L'Oreal Youth Code ในประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่ 990 บาท เท่ากับตัว Egg Perfect มั้งที่เป็นลายสีทองนะครับ แต่ว่า อันนี้ที่ซื้อจาก กัวลาลัมเปอร์มาลดราคาเราจะเหลืออยู่ที่ 880 บาทมั้งครับลดราคาแล้วนะ ฉะนั้นในมุมมองของปูเป้นะครับ ก็เลยมองว่ามันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น masstige และคือราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ดังนั้นปูเป้ก็ได้ทราบเพิ่มเติมนะครับว่า Youth Code ในเมืองไทยเนี่ยเซรั่มเนี่ยตอนแรกจะวางจำหน่ายเฉพาะเคาน์เตอร์ L'Oreal นะครับปารีสในห้างสรรพสินค้าในแผนกเครื่องสำอางอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อเหมือนกับแบบว่า ก็ ด้วยราคาด้วยแหละอาจจะต้องตอบ ลองตลาดกันดูก่อน แล้วก็ จริงๆแล้วอยู่ในเคาน์เตอร์เครื่องสำอางก็ดีนะครับ เพราะว่าตอนที่มันลดบางทีก็ลด 15 หรือลด 20% หรือลด 10% ซึ่งมันก็ ถ้าถือว่าโอเค ถ้าเกิดลด 10% นี่ก็ไม่ต้องไปซื้อแบบมาเลยแล้วอะไรเงี้ย ก็คือถูกพอๆกันแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของรีวิวนะครับปูเป้จะมารีวิวให้ทีหลังละกัน เพราะตอนนี้ก็ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าทาง L'Oreal จะมีกิจกรรมนะครับ ให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกัน ยังไงก็ต้องคอยติดตามในเรื่องของกิจกรรมกันในเร็วๆนี้นะครับผมงั้นวันนี้ปูเป้ขอลาไปก่อนละกันครับ บ๊ายบาย